ครับ สวัสดีครับ มากินข้าวแลงกับพาไปกินครับมื้อนี้ มื้อนี้กับข้าวแลงเฮาก็ได้แกงขี้เหล็กใส่หนังครับ กับผัดคะน้าครับ ข้าวสวยเหมือนเดิม มื้อนี้ก็เป็นตาแซ่บเหมือนเดิมครับ หิวข้าวขนาด แกงขี้เหล็กเฮาใส่หนังแบบเยอะ ใส่หนัง ใส่ภาพยนตร์ โอ้ย บ่ธรรมดาครับ แซ่บทุกวัน กินข้าวแลงแล้วก็พักผ่อนครับ แล้วก็ตื่นมาสู้งานสู้การใหม่ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกัน เป็นตาแซ่บขนาด ครับ ก่อนที่จากกันไปก็ฝากช่องพาไปกินครับ ช่องเล็กๆ กำลังหัดเฮ็ดครับ ก็ถ่ายอาหารแซ่บๆ กินอันใดก็ถ่ายอันนั้นล่ะครับ แนวแซ่บ แซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่ก็กินครับ ตามวิถีชีวิตครับผม ครับ มื้อนี้ก็สิลาไปก่อนครับ ไปหากินข้าว ครับ มากินนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ที่กด ที่มาเบิ่งช่องผมครับ ขอบคุณครับ โอ้ย กลืนน้ำลายเลย หิว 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 มาเด้อครับ มากินนำกัน